วันนี้ฝากสองรายการเลยนะครับทั้งเพชรยินดีและก็วันลุมพินีครับศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดตุลาหกหกผมไปที่เพชรยินดีก่อนนะคู่แรกเนี่ยภูสิงห์ตั้งต่อห้าสามศูนย์ลงทุนพันได้ห้าร้อยสามสิบนะครับผมว่าดูฝีมือดีกว่านะฝีมงฝีมือจังหวะดูดีกว่าออกนำไปก่อนครับถ้าจะแพ้ก็แพ้ไปปลายตรงแผลที่ว่าดูว่าเมื่อเช้าเนี่ยลดตึงไปหน่อยส่วนคู่ที่สองครับซื้อกระดูกมวยเพชรพนัสครับวัดฝีมือกันทรงนี้ดูไม่กลัวครับนอกจากเจ้าสิงห์สุราชหรือว่าเดชพระจันทร์เนี่ยจะมาเอาลูกหนักลูกแข็งแรงเข้าเบียดแซงไปปลายแต่ว่าต้นๆถ้าทรงนี้เล่นฝีมือตอนที่ยังไม่เร่ง ดูว่าเพชรพนัส หน้าต่อครับคู่รองยังชอบลูกหนักลูกขู่ของเพชรธรรมราชนะครับดูว่าเคยชนะมาด้วยครับมั่นอกมั่นใจแหละถ้าเจอทรงแบบนี้เพชรธรรมราชแกไม่กลัวหรอก ส่วนคู่ที่สี่ครับคู่เอกของรายการเพชรยินดีวันนี้นะครับคู่ที่สี่ภาคที่ห้าน่ารักชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง ยังยืนยันครับทรงเดิมครับดูว่าแข้งซ้ายแน่นๆมีศอกคอยดักผมว่าออกนำไปก่อน ส่วนวงในไปปลายก็เป็นของชยกรเลยครับอยู่ที่ว่าน่ารักจะต้านอยู่หรือไม่อยู่เล่นแต่งตัวกินสองข้างก็ได้นะครับต้นน่ารักปลายชยกรครับแต่ส่วนตัวผมชอบน่ารักนะครับไฟที่แพ้มาที่พะเยาวันนั้นดูว่าแหมเตะแล้วฐานไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ครับชกไปฝนมันตกแล้วเวทีมันลื่นส่วนชยกรล่าสุดก็แพ้ไว้โอ้เจ็บตัวเลยอ่าพอเทียบฟอร์มหลังเอามาบัญญัติตายางแบบนี้แล้วผมก็ยังออกที่น่ารักครับตามทางตามทรงมวยด้วยส่วนคู่ที่ห้าฝากไว้ที่พิคเนตครับขย่มไปปลายนะสมองเงินครับดูนิ่งกว่าเพชรขุนศึกแล้วก็คู่ที่แปดฝากไว้ที่สบายๆครับเล็กกว่าแต่ว่าครบเครื่องกว่าครับส่วนวันลุมพินีชอบที่โอท็อปป้อมเพชรสิงห์โดมทองพึ่งหลวงเพชรกาฟิลและก็ยอดสิงห์ดำอย่าลืมนะครับพี่ๆทุกท่านอยากลุ้นมวยกับเอกชุมพรฝากไว้ใช้บริการด้วย แอท เอ็ม ยู สามแปดเก้า ครับ